โยโย่
ขออีกที
ดูนะคนไม่สบาย เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านน็อกเลย
วันนี้ฉีดไวน์พรุ่งนี้ฉีดน้ำเกลือครับ
You may be right.
Yes.
เอา อีกทีอีกที
You may be crazy. Hey.
ตอนนู้นเอาพูดดังๆอะไร
Looking for
อ๋อก้อนก้อนหินในก้อนก้อนหินในมือเธอชื่ออะไรนะ
turn out the light. Oh, don't. You may be wrong for all I know. You may be right.
ขอท่านั้นอีกแล้ว
You may be wrong. You may be right. โอ๊ยปวดฉี่เลย
เอาท่าดีป่ะ
You may be wrong. You may be right. โอ๊ยปวดท้อง
หนูยังไม่เข้าห้องน้ำเลยนี่
หนูปวดฉี่อยู่ตรงไหนไม่รู้
เออเนี่ยเนี่ย